ในกรณีของลูกค้าที่ต้องการโอนเงินเข้ามาเก็บไว้ก่อน หรือสำหรับท่านที่เป็นบัญชีจำกัดวงเงิน 300,000 ต้องการสะสมเงินไว้ในแอป Cross ก่อนแล้วค่อยโอนกลับไทยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการฝากเงินเข้า Wallet โอนต่างประเทศกับ Cross กันนะคะ ถ้าคุณลูกค้าต้องการฝากเงินไว้ก่อนกดคำว่าโอน Wallet ต่างประเทศตรงด้านบนนะคะ หลังจากที่กดปุ๊บมันก็จะเด้งมาที่หน้า Wallet โดยคุณลูกค้าจะเห็นว่ามี 2 อย่างก็คือ Wallet โอนต่างประเทศและ Wallet โอนในเกาหลีนะคะ Wallet โอนต่างประเทศนะคะ กดเติมเงินได้เลยนะคะ คุณลูกค้า Wallet มี 2 อัน ไม่สามารถโอนเงินโยกไปหากันได้นะคะ โดยก่อนเติมเงินยังไงเช็คให้ดีก่อนที่จะกดเติมเงินนะคะ กดเติมเงิน Wallet ต่างประเทศนะคะ Wallet ต่างประเทศจะมี 3 ช่องทางในการโอนเงินเข้ามา คือโอนด้วยตนเอง ฝากที่ร้านสะดวกซื้อ และเอาเงินสดไปหยอดที่ตู้ ATM ที่ร้าน GS25 นะคะ แต่ท่านใดที่ไม่ได้ลงทะเบียน Wallet เข้ามา ท่านใดที่ไม่ได้ลงทะเบียนบัญชีเข้ามา จะขึ้นว่าโอนด้วยตนเอง ตรงนั้นก็จะหายไปนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีที่ 1 โอนด้วยตนเองสำหรับท่านที่ผูกบัญชีไว้กับ Cross นะคะ หลังจากเข้ามาแล้วก็จะให้กรอกยอดเงินที่ต้องการเติมเข้ามานะคะ โดยการฝากเงินเข้ามาไม่มีค่าธรรมเนียม หลังจากนั้นกดเติมเงินนะคะ ก็จะมีหน้าแบบนี้ขึ้นมา คุณลูกค้าสามารถไปทำรายการจาก banking ของคุณลูกค้าโอนเข้ามาได้เท่านั้นนะคะ ในกรณีที่ต้องการเติมเงินเข้ามาใน Wallet ต่างประเทศ จะต้องเป็นบัญชีที่ของตัวเองเท่านั้น ไม่สามารถใช้บัญชีคนอื่นโอนเข้ามาได้ แต่ในกรณีที่เป็น Wallet ในประเทศสามารถใช้บัญชีคนอื่นโอนเข้ามาได้นะคะ คัดลอกเลขบัญชีนี้ไปโอนจากแอป Banking หรือตู้ ATM ได้เลยค่ะ
หลังจากที่เราทำเรื่องในแอปแล้ว เดี๋ยวเราจะโอนเงินจาก Banking เข้ามาบัญชีของ Cross กันนะคะ ก่อนอื่นไปแอป Banking ที่คุณลูกค้าใช้อยู่ค่ะ จะต้องเป็นบัญชีที่ลงทะเบียนกับ Cross เท่านั้นนะคะ พอไปที่ Banking แล้วกดโอนเงินในประเทศเกาหลีค่ะ จากนั้นใส่ยอดเงินที่ทำเรื่องไว้กับ Cross อย่างเมื่อสักครู่มีการใช้แต้มไป 5,000 แต้มก็หักลบไป 5,000 วอนนะคะ จากที่โอน 100,000 ก็กลายเป็นว่าโอน 95,000 เข้ามาก็พอนะคะ เลือกบัญชีธนาคารของ Cross ค่ะ บัญชีธนาคารของ Cross จะแตกต่างกันไปในแต่ละ Banking กับตู้ ATM นะคะ สามารถตรวจสอบได้อีกทีที่หน้าจอได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าใช้เป็นบัญชีของ KEB Hana นะคะ เลือกเป็น KMSFC ตัวโลโก้สีเขียวนี้ได้เลยนะคะ ส่วนหมายเลขบัญชีของ Cross กดวางได้เลยนะคะ หมายเลขบัญชีจะขึ้นต้นด้วย 066401 ค่ะ หากใช่กดถัดไปได้เลยนะคะ พอมาถึงหน้านี้ให้ตรวจสอบดูนะคะว่าชื่อผู้รับกับชื่อธนาคารถูกต้องตรงไหม เลขที่บัญชีจำนวนเงินถูกต้องตรงไหม หากถูกต้องกดติ๊กถูกค่ะ แค่นี้เงินก็จะโอนได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เมื่อถึงขั้นตอนนี้ใส่เป็นรหัสของธนาคาร Banking นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการโอนเงินจากตู้ ATM เข้าบัญชีของ Cross นะคะ ก่อนอื่นไปที่หน้าตู้ ATM ค่ะ หากตู้ไหนมีเปลี่ยนภาษาได้ให้กดเปลี่ยนภาษานะคะ เลือกเป็นภาษาไทยค่ะ จากนั้นกดโอนเงินนะคะ ใส่เป็นบัตร ATM เข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้เลือกเป็นโค้ดธนาคารนะคะ ธนาคารของ Cross จะใช้คำว่า 50 ค่ะ 50 หรือ 050 นะคะ อย่างตู้น้องหยอบจะใช้เป็น 50 ก็กด 50 ยืนยันค่ะ ใส่หมายเลขบัญชีธนาคาร Cross นะคะ กดยอดเงินค่ะ ยอดเงินตามที่ทำเรื่องไว้ในแอป Cross ได้เลยนะคะ หากท่านใดมีใช้แต้มอย่าลืมหักลบแต้มด้วยนะคะ ต้องโอนเข้ามาเป๊ะๆค่ะ หรือเกินสัก1วอนก็จะไม่ได้ค่ะ กดยืนยันค่ะ หลังจากกดยืนยันแล้วแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็รับสลิปแล้วก็รอรับเงินที่ไทยได้เลยค่ะ
วิธีที่ 2สำหรับการเติมเงินเข้าโอนวอลเล็ตต่างประเทศนะคะ วิธีนี้แนะนำสำหรับท่านที่ไม่มีบัญชีเกาหลีหรือต้องการเอาเงินสดไปฝากที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ วิธีนี้นะคะ ขั้นแรกกดเติมเงินค่ะ กดฝากเงินที่ร้านสะดวกซื้อและกดยืนยัน หลังจากนั้นระบุยอดเงินเข้ามานะคะ สมมุติต้องการฝาก 100,000 วอนก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ โดยจะไม่มีค่าธรรมเนียมการฝากเงินที่ร้านสะดวกซื้อนะคะคุณลูกค้า หลังจากกรอกยอดเงินที่ต้องการกรอกแล้วกดเติมเงินได้เลยนะคะ เลือกสาขาที่ต้องการ ฝากเข้านะคะ จะเป็น GS 7 CU หรือ eMart 24 ก็ได้เช่นกันนะคะ หลังจากกดยืนยันแล้วให้กดดูบาร์โค้ด จะมีบาร์โค้ดแบบนี้ขึ้นมานะคะ คุณลูกค้าสามารถถือเงินตามจำนวนที่ระบุไว้ในแอปนะคะ และเอาบาร์โค้ดไปสแกนได้เลย ที่เจ้าหน้าที่พนักงานร้านสะดวกซื้อนะคะ สำหรับท่านใดที่ไปร้านสะดวกซื้อแล้วเจ้าหน้าที่ไม่แน่ใจว่าต้องการให้ทำอะไร ด้านล่างจะมีคำอธิบายวิธีการฝากเงินภาษาเกาหลี ให้เจ้าหน้าที่ร้านสะดวกซื้อดูนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลื่อนลงไปด้านล่าง และโชว์ให้เจ้าหน้าที่ร้านสะดวกซื้อดูได้เลยนะคะ เขาก็จะเข้าใจวิธีการฝากเงินเข้ามาให้เราค่ะ หลังจากที่คุณลูกค้าทำอย่างนี้เรียบร้อยยื่นเงินให้เขาแล้วอย่าลืมเก็บสลิปไว้ด้วยนะคะ
เมื่อถึงร้านสะดวกซื้อแล้วให้ยื่นบาร์โค้ดให้พนักงานสแกนนะคะ พนักงานจะรับเงินสดจากคุณลูกค้าไป หลังจากที่เขารับเงินสดแล้วให้เก็บใบเสร็จไว้ทุกครั้งนะคะ หลังจากได้รับใบเสร็จรอ 2 นาทีนะคะ แต่ว่าสำหรับร้าน CU ให้รอ 20 นาทีนะคะ พอเงินเข้าแล้วเติมต่อได้เลยค่ะ
และวิธีที่ 3 สำหรับท่านใดที่ต้องการเอาเงินสดไปหยอดที่ตู้ที่ ATM ร้าน GS 25 สามารถกดเติมเงินตรงนี้นะคะ และเลือกเป็นฝากเงินสดที่ตู้ ATM นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ คุณลูกค้า การฝากเงินสดที่ตู้ ATM อะค่ะจะทำได้แค่ร้านสะดวกซื้อ GS25 เท่านั้นนะคะ หลังจากเลือกเสร็จแล้วกดยืนยันค่ะ กดยืนยันเสร็จแล้วระบุยอดที่ต้องการโอนเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการเอาเงินสดไปฝากกับเคาน์เตอร์ร้านสะดวกซื้อก็คือจะทำได้ไม่เกินครั้งละ 500,000 และสูงสุดวันละ 5 ล้านวอนนะคะ กดเติมเงินค่ะ หลังจากขึ้นรหัสแบบนี้ขึ้นมาแล้ว คุณลูกค้าสามารถเอารหัสนี้ไปกรอกที่ตู้พร้อมถือเงินสดไปฝากได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดไม่ทราบวิธีการใช้วิธีการฝากคุณลูกค้าสามารถกดแนะนำการฝากเงินสดที่เครื่อง ATM ได้ จะมีวิธีแบบนี้ขึ้นมานะคะ คุณลูกค้าสามารถทำตามขั้นตอนตรงนี้ และเอาเงินไปฝากได้เลยนะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่แน่ใจว่า GS 25 สาขาไหนสามารถฝากได้ คุณลูกค้าสามารถกดดูตำแหน่งตู้ฝากเงินสดที่ใกล้ที่สุดได้เลยนะคะ ก็จะมีแผนที่ขึ้นมาแบบนี้ คุณลูกค้าก็จะสามารถหาร้านสะดวกซื้อที่ใกล้กับเราได้ จากแมปในแอป Cross ได้เลยนะคะ เท่านี้หลังจากที่โอนเงินเข้ามาตามวิธีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็เอาไปที่ตู้ ATM ในร้าน GS 25 นะคะ พอไปถึงร้าน GS 25 แล้วให้กดดูคำว่าแนะนำการฝากเงินสดนะคะ เมื่อถึงร้าน GS 25 แล้วให้ตรงไปที่ตู้ ATM ที่ทั้งฝากและถอนได้ หาคำว่า Add Money หน้าตู้ ATM นะคะ พร้อมกับใส่เลข 12 หลักที่ระบบ Cross ออกให้ค่ะ เลข 12 หลักของแต่ละท่านจะต่างกันไปนะคะ ใส่ตามที่ใต้แอปโชว์แล้วกด Confirm นะคะ ให้ตรวจสอบว่าเลข 12 หลักถูกไหม ใช่ Cross ไหม หากใช่กด Confirm นะคะ แล้วก็เตรียมเงินสดไว้ได้เลยนะคะ ก่อนที่จะใส่เงินลงไปให้จัดธนบัตรให้ตรงให้ดีๆนะคะ ทางตู้จะได้รับเงินนับยอดเงินได้ถูกต้องนะคะ จากนั้นกด Confirm เพื่อปิดตู้นะคะ รอระบบนับเงินสักครู่หนึ่งค่ะ หลังจากระบบนับเงินเสร็จแล้ว ตรวจสอบยอดเงินพร้อมกด Confirm ให้กด Yes เพื่อรับใบเสร็จเป็นหลักฐานไว้ทุกรอบนะคะ ตรวจสอบอีกรอบนึงนะคะว่ายอดเงินถูกต้องไหม หากใช่กด Confirm นะคะ แล้วก็จะมีใบเสร็จออกมานะคะ ให้รับใบเสร็จเอาไว้ หลังจากที่ได้รับใบเสร็จแล้ว รอประมาณอีก 2 นาทีนะคะ เงินถึงจะตีเข้ามาในระบบ Cross นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
หลังจากฝากเงินเข้ามาใน Wallet แล้วไม่ว่าจะเป็นโอนด้วยตนเอง โอนที่ร้านสะดวกซื้อหรือเอาเงินสดไปฝากที่ตู้นะคะ เงินใน Wallet ที่เติมเข้ามาก็จะอยู่ตรงคำว่า Wallet ต่างประเทศ คุณลูกค้าจะเห็นว่ามี 2 สี Wallet โอนในประเทศและ Wallet โอนต่างประเทศนะคะ 2 Wallet นี้เงินไม่สามารถโยกไปมาหากันได้นะคะ ย้ำอีกทีนึงนะคะ ถ้าคุณลูกค้าต้องการโอนเงินกลับไทยกดตรงสีฟ้าโอนเงิน Wallet ต่างประเทศนะคะ กดโอนเงินต่างประเทศอีกครั้ง กรอกยอดเงินที่ต้องการโอนกลับไทยเหมือนกันเลยค่ะ หลังจากนั้นก่อนที่คุณลูกค้าจะกดยืนยันให้เช็คช่องทางการเติมเงินอีกที ให้ตรงนี้เป็นคำว่า wallet ต่างประเทศนะคะ ไม่อย่างนั้นเงินจะไม่ดึงออกจาก wallet นะคะ หลังจากเช็คยอดเงินที่ต้องการโอน ช่องทางการเติมเงินเป็น wallet ต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว ให้กดยืนยันค่ะ หลังจากกดยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกข้อมูลผู้รับจากตรงนี้หรือกรอกใหม่ได้เลยนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ กรอกข้อมูลผู้รับให้ถูกต้องค่ะ หลังจากกรอกธนาคารและบัญชีผู้รับเรียบร้อยแล้ว ลงมากรอกข้อมูลผู้รับนะคะ โดยตรงนี้จะให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่แน่ใจชื่อและนามสกุลหรือตัวสะกดของชื่อนามสกุลผู้รับ ให้ทักมาถามที่เจ้าหน้าที่นะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ครอสสะกดให้ค่ะ กรอกชื่อนามสกุลเรียบร้อยแล้ว กรอกเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่อยู่ผู้รับกรอกเป็นแค่จังหวัดง่ายๆ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่จำเป็นต้องกรอกละเอียด หลังจากนั้นเลือกความสัมพันธ์กับผู้รับเงินกดถัดไป เลือกวัตถุประสงค์การโอนเงินและที่มาของเงินให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นตรวจสอบข้อมูลเพื่อความแน่ใจอีกที ว่าทั้งหมดถูกต้องแล้วโดยเฉพาะธนาคารและเลขบัญชีนะคะ หลังจากมั่นใจว่าข้อมูลทั้งหมดถูกต้องแล้ว คุณลูกค้าสามารถกดใช้ point ได้เช่นกันนะคะ ถ้าคุณลูกค้ากดใช้ point เงินที่จะหักใน wallet จาก 100,000 วอนหรือยอดเต็มก็จะหายไป ก็เท่ากับว่าครั้งนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียมจากจะหัก 100,000 ก็จะเหลือแค่ 95,000 ในกรณีนี้นะคะ กดใช้ point เรียบร้อยแล้วกดถัดไป แล้วก็กรอกรหัสหรือว่าลากเส้นตามที่เราเคยตั้งไว้นะคะ เท่านี้ก็จะเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณลูกค้าจะเห็นว่ามีเงินคงเหลืออยู่ใน wallet 5,000 วอนอยู่นะคะ เพราะว่าเราใช้ point ไป หลังจากนี้ไม่เกิน 5 นาทีก็รอที่ไทยได้รับเงินได้เลยนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ